โลกเนี่ยยังขาดแคลนความรู้ เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรม กฎแห่งการกระทำเนี่ยเขาไม่รู้จริงๆเลย แต่ว่าทางกายทางวาจาทางใจ จะดีหรือชั่วก็ตาม ล้วนมีผลทั้งสิ้น ไม่มากหรือน้อย ทำนิดทำหน่อยก็มีผล บางอย่างเราคิดเอาเองด้วยซ้ำไปเอ๊ะไม่น่าจะมีผล แต่นั่นมันคิดเอาเอง แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น เพราะผู้ออกกฎแห่งกรรมนั้นมีอานุภาพมากทีเดียว ที่ จะเซตโปรแกรม ทำผังสำเร็จ เอากิเลสมาบังคับให้มนุษย์ สร้างกรรมทางกายทางวาจาทางใจ และก็มีวิบากเกิดขึ้น ทางกาย ตั้งแต่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามทางวาจาก็ พูดโกหกเพ้อเจ้อคำหยาบส่อเสียด ทางใจก็ อภิชฌา คือเพ่งเล็งโลภอยากได้ทรัพย์ ของคนอื่นในทางที่ผิด พยาบาทผูกโกรธ มิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด ไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมการเวียนว่ายตายเกิด ไม่เชื่อว่าบิดามารดามีพระคุณ เชื่อว่าท่านสนุกกันมา ชัดฟอฟันแล้วก็มีขึ้นมา เชื่อแค่นั้นแต่มองไม่เห็นคุณของนั่น อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งมิจฉาทิฏฐิมีทั้งหมด10 อย่างแล้ว แต่รายละเอียดจะไม่พูดวันนี้ คือทางกายทางวาจาทางใจมันถูกบังคับหมดเลย แล้วคนเราก็กระทำก็3 ทางนั่นแหละ
ครับ
มีไหมทางที่
ไม่มี
4ทางกายทางวาจาทางใจแล้วก็ อะไร มีไหม
ไม่มีครับ
มันก็มี3 ทาง
ครับ
3 ทางถูกบังคับหมดเลย เซตโปรแกรมเอาไว้หมดแต่ทำอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้แต่ทำอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ หมดเลยกระดิกกระเดี้ยไม่ได้ แล้วก็ปิดบังไม่ให้รู้เรื่องราวด้วย เรื่องราวของกฎแห่งกรรม ปิดหมดเลย พอไม่รู้ก็ทำไม่ถูกทำผิด ก็เจอวิบากไปอบาย มีความทุกข์ทรมานยาวนานอย่างที่ อ่านให้ฟังคร่าวๆนั้นน่ะ ไปตกในอบายยาวนานเป็นล้านล้านปีของมนุษย์ ถูกทันทรมานเยอะแยะ ที่ ฝันในฝันนำมาให้ดูเป็นภาพนั้นแค่นิดๆหน่อยๆ sample ไม่ได้เยอะอะไรเลย แล้วกว่าจะกลับมาเป็นมนุษย์ก็นานกลับมาเป็นมนุษย์แล้วก็ลืมอีก
ครับ
เอาธาตุปิดธาตุบังมาบังคับลืม พอพึ่งพ้นจากอบายมาหยก แล้วก็หล่อหลอมโลก ให้ เข้าใจผิด ไปอีกทางหนึ่ง แสวงหาความสุข ไปในทางที่ไม่ถูกต้อง อะไรเหล่านี้เป็นต้น แล้วพอผู้รู้เนี่ย เขาไปรู้ไปเห็นมาบอก ก็ไม่เชื่อคือบังคับไม่เชื่อไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูด หาว่าเอาสวรรค์มาล่อเอานรกมาขู่มั้ง
ครับ
ให้สอนว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ หรือสอนว่าไม่มีนรก มีแต่สวรรค์
ครับ
ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้เป็นต้น หรือสอนว่าตายแล้วสูญอะไรอย่างนี้ เพราะไม่เชื่อไม่มีความรู้เรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ย จึงทำให้ไม่มีหิริโอตตัปปะ หิริคือความละอายต่อการทำบาป คือละอายมาก มันขาดตรงนี้ถ้ามีหิริเนี่ยหมายความว่าโอ้ถ้าเราจะทำบาปเนี่ยทั้งที่มีคนไม่มีคนเห็นเนี่ยหรือไม่มีใครเห็น ก็ด่ารู้สึกเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เพราะคนอย่างเราหรือจะต้องทำบาปหิริเกิด แต่นั่นไม่มี และไม่มีโอตตัปปะไม่เชื่อ ผลของการกระทำเราจะมีผลเป็นทุกข์ ในนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นต้น หรือชีวิตทุกข์ในสังสารวัฏ เพราะขาดหิริโอตตัปปะกับสังคมก็ เดือดร้อน เพราะคนไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ พอไม่เชื่อ ก็สร้างบาปกรรมอะไรกันไปอย่างนั้นอย่างที่เราได้เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง law of กรรมมากฎแห่งกรรมไม่รู้ไม่ได้เพราะมันเกี่ยวข้องกับเรา ถ้ามันไม่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้หรอก เพราะมันไม่เกี่ยวแต่นี่มันเกี่ยวข้องกับเรา ไม่ว่าอยู่ในน้ำก็เกี่ยว
ครับ
อยู่บนบกก็เกี่ยว อยู่บนพื้นราบก็เกี่ยวบนยอดเขาก็เกี่ยว ไปในอากาศเกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องหมดเลยเนี่ยไปอยู่ตรงไหนมันก็เกี่ยวข้องหมด จึงจำเป็นต้องศึกษา ต้องเรียนรู้ Case study นี่ ที่เราได้ฟังกันมา เยอะเหมือนกันนะ
เยอะ
ก็เป็นตัวอย่าง ที่ คนยุคร่วมสมัยเดียวกับเราเนี่ยประสบจริงๆเกิดขึ้น แล้วก็ฝันในฝัน เป็นตุเป็นตะหลับตาไปฝันในฝันก็มาเล่าเรื่องราวสู่กันฟัง ให้ฟังพอเพลินๆในรายการโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ฟังให้มันเพลินๆเพื่อใจจะได้สบาย พอใจสบายแล้วเราก็จะได้ ปฏิบัติธรรมะฝึกใจหยุดนิ่งนี่ ได้ดี เพราะถ้า ใจสบายแล้วมันจะหยุดใจได้ง่าย แต่พอจะมีความรู้บ้างก็เอาไว้ติดขาที่แข้ง เอาไว้ติดขาที่แข้งไปถึงกับใส่บาตรแบกหามนี่ก็คือ concept ของ โรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา แล้วเราก็จะมี case study อย่างนี้อยู่ เรื่อยๆเลย เราจะสังเกตได้ว่ามันไม่ซ้ำกันเลยแต่คล้ายกันบางเรื่อง คล้ายกันบางเรื่องแต่ไม่ค่อยจะซ้ำกัน เพราะการกระทำของมนุษย์เนี่ยไม่ค่อยจะเหมือนกันแล้ว แล้วเราก็จะพบอีกอันหนึ่งว่า ต่างคนต่างมาสู่โลกนี้ บุญบาปทำให้เราเจอกัน เจอกันแล้วก็มาสร้างบุญบาป แล้วก็ต่างคนต่างไปคนละทิศคนละทาง จะรักกันปานจะกลืนกินแค่ไหนก็แล้วแต่ ว่าเราจะไม่พลากจากกัน แต่ความเป็นจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ เพราะการกระทำมันไม่เหมือนกัน พอตายแล้วก็พลากจากกัน ตายแล้วลืมไปเลยเนี่ย สามีภรรยารักกัน อย่างดีแต่สร้างกรรมคนละอย่าง บังเอิญไปเจอกันในยมโลก คนหนึ่งทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ อีกคนหนึ่ง เป็นนักโทษ ไม่มีปราณีปราศัยกันเลย ก็ลุยกันเลย ไม่ใช่น้องน้องเบาๆหน่อยนะ เห็นใจพี่บ้างเถิดมันเจ็บ น้องกรอกน้ำทองแดงเอานิดนิด ดูซ้ายดูขวาดูไม่มีใครเห็นแล้วก็อย่ากรอก อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ
โอ้
ไอ้ที่พูดนี่คือไม่ได้
ครับ
ไปถึงน้องน้องน้องลุยใหญ่เลย
โอ้
อ่ะนึกว่าเรียก นี่คือสิ่งที่มัน เป็นเรื่องจริงๆที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ ถ้าทำกรรมเหมือนกันพี่ดื่มน้องดื่มไปเจอกันในมหานรกต่างคนต่างถูกดื่มนอนใกล้ๆกันนั่นแหละแต่ไม่ได้คุยกันหรอก
ครับ อ๋อ
นายนิรยาบาลที่เกิดขึ้นโดยวิบากกรรมนั้นน่ะ จับกรอกน้ำกรด สีดำร้อนๆกรอกก็ไปเรื่อยๆกรอกก็ไม่ จะมาขอความเมตตาจากนางนิรยาบาลบอกคุณขอเวลานอกสักนาทีเขาคุยกับน้องหน่อยไม่มีทาง มันไม่ได้นะจ๊ะ เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่า รักกันมากเหลือเกินเนี่ย จึงอยู่ในวงเล่าเดียวกัน ทั้งสามีทั้งภรรยา ทำกับแก้มให้อีกอะไรให้อีก กินกันไปคุยกันไป แก้มแดงหน้าแดงอุ้ยเลือดฝาดดีแล้วไปนอนอยู่ในมหานรกข้างๆกัน แล้วก็มีผู้ที่ลงไปก่อนแออัดกันหนาแน่นทีเดียว ไม่ได้คุยกันเลย มันจะไปคุยกันได้ยังไงในนั้นมันไม่มีเวลาว่างเว้นเลย จากการถูกทัณฑ์ทรมาน นี่เป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไปเห็น
ครับ
แล้วท่านก็บอกวิธีว่าจะไปเห็นอย่างนี้แบบท่านก็ได้
ครับ
ต้องเข้าไปถึงกายของผู้รู้
ครับ
ภายในตัวของเรานี่แหละ คือพระธรรมกายในตัว แล้วศึกษาวิชาธรรมกายให้เป็นซะ หลังจากนั้นก็ จะไปเรียนรู้อะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ ก็จะทำให้เรามีความมั่นใจ ท่านเชิญชวนนะตอนที่ ท่านยังทรงมีพระชนชีพอยู่เอหิปัสสิโก เธอมาลองดู มาลองทำดู นี่โอปนยิโกน้อมใจไว้ในกลาง ในตัว
ครับ
นี่ท่านบอกหมดและจะเห็นได้ด้วยตัวของตัวเอง
ครับ
เป็นสิ่งที่ท่าน ได้กล่าวเอาไว้ แม้ดับขันธปรินิพพานไปแล้วคำสอนก็ ยังเป็นสิ่งแทนพระองค์ท่าน คล้ายกับท่านยังทรงมีพระชนชีพอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าเบื่อหน่ายในการฟังเรื่องราวของ Case study นะจ๊ะ
ไม่เบื่อครับ
อย่าเบื่อกันเลย คุณพ่อเป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่ เกิดที่มณฑลกวางเจา ตอนพ่อเป็นเด็ก คุณปู่มีมรดกมาก มีบัญชีลูกหนี้เป็นลังคือท่านปล่อยกู้
โอ้
บัญชีลูกหนี้เนี่ยเป็นลังเลย
ครับ
ต่อมาพ่อโตขึ้น ได้ติดตามปู่ไปเก็บหนี้ แต่เก็บไม่ได้ เพราะพ่อใจอ่อน
อ๋อ
สงสารลูกหนี้
ครับ
พ่อจึงตัดสินใจเผาบัญชีลูกหนี้ทิ้งหมด
โอ้
ยกหนี้แก่ลูกหนี้ผู้ยากไร้ด้วยความสงสาร
โอ้
ต่อมาครอบครัวก็ยากจนลง
ครับ
พ่อต้องทำงานหนักเพราะเป็นลูกคนโต และเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศจีน
ครับ
พ่ออพยพมาเมืองไทยตอนอายุได้19 ปี ได้ทำมาค้าขายด้วยความขยัน จนสามารถส่งเสียลูก10 คน ให้ได้เล่าเรียนระดับมหาวิทยาลัยจนเกือบครบทุกคน
โอ้
พ่อเป็นคนโอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสและถูกรังแก โดยดูแลทั้งครอบครัว จัดหาอาชีพให้จนตลอดรอดฝั่งหลายครอบครัว แต่เหมือนทำคุณไม่ขึ้น ผู้ที่พ่อช่วย จนฐานะมั่งมีล้ำหน้าพ่อ ดูไม่ค่อยจะสำนึกไม่ให้เกียรติพ่อเลย
ครับ
ทำให้พ่อเสียใจบ่อยๆโอ้ยอย่าไปเสียใจเลยเนี่ย นี่ก็ทำบุญกันแล้วกัน
ครับ
เราทำบุญมันเป็นบุญของคุณพ่อเขาเรียกว่าบุญคุณ เป็นบุญเราคิดอย่างนี้สิแทนที่ว่าเป็นบุญคุณก็ บุญคุณพ่อ
ครับ
ที่ได้ทำ
ครับ
มันเป็นบุญของคุณ
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
คิดอย่างนี้แล้วใจสบายนอกจากช่วยเหลือผู้คนแล้วพ่อยังบริจาคกันเป็นค่าย้ายมูลนิธิปอเต็กตึงทุกเดือน ส่งเงินกลับบ้านที่เมืองจีนให้พ่อแม่ตลอด แต่พ่อจะเป็นคนใจร้อนเข้มงวดเจ้าระเบียบสุขภาพแข็งแรงมาโดยตลอดจนอายุ64 ปี ได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งที่ตับ ได้นำพ่อส่งโรงพยาบาลที่สิงห์บุรี เพราะทราบว่ามีหมอที่นั่นรักษาด้วยสมุนไพรไทย และพระพุทธคุณโดยคนไข้ส่วนมากจะหาย แต่พ่อ ไม่หาย แต่ว่าตายด้วยโรคหัวใจวาย
อ๋อ
ป่วยเป็นมะเร็ง
ครับ
แต่ว่าหัวใจวาย
อ๋อ
หมอก็ปลอบใจว่าดีกว่าเสียชีวิตด้วยมะเร็งเพราะจะทรมานมาก
อ่า
ตอนใกล้วาระสุดท้ายแม่เล่าว่าพ่อมีสติสมบูรณ์ โบกมือห้ามไม่ให้หมอเอาเครื่องช่วยหายใจมาใส่
อ๋อ
แล้วก็นอนสิ้นใจอย่างสงบ
โอ้
พี่ชายคนโตเกิดที่กรุงเทพ เรียนจบชั้นมัธยมแล้วไม่ชอบเรียน จึงออกมาทำธุรกิจของครอบครัว ซึ่งเดิมค้าปลีกเครื่องกระป๋องและเครื่องสำอาง พี่ชายก็ได้เริ่มค้าส่งและประสบความสำเร็จอย่างสูง แต่เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าจากบริษัทต่างประเทศหลายอย่าง แต่แล้ววันหนึ่งขณะที่ออกจากบ้านไปติดต่องาน ซึ่งปกติจะขับรถยนต์ไป แต่วันนี้กลับขี่มอเตอร์ไซค์เวสป้า เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตทันที
โอ้
ไม่มีโอกาสกลับบ้านอีกเลย
ครับ
ตำรวจ ดูรายละเอียดจากบัตรประชาชนและมาตามที่บ้านให้ไปรับศพ ที่โรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
ทุกคนในครอบครัวเสียใจมากรวมทั้งพ่อ พี่ชายเสียชีวิตก่อนพ่อ แต่เราไม่ได้ติดตามเอาความกับคู่กรณีเพราะคิดว่าเป็นกรรม
ครับ ครับ
ดีจ้ะ พี่ชายเสียชีวิตตอนอายุ27 ปี
โอ้
นี่ก็เป็นเรื่องราวของพี่ชาย ตอนมีชีวิตอยู่พี่ชายเป็นคนซื่อ ใจดีขยันแต่เชื่อคนง่าย ทำให้เสียรู้คนบ่อยๆเช่นถอดสร้อยทองให้กับคนที่มาขอ
อ๋อ
ทั้งๆที่พบกันเพียงครั้งเดียว
ครับ
ไม่ได้เสียรู้นะนั่นพี่ก็ทำบุญ
ครับ ใช่
แต่ต่อมาเมื่อมาทำธุรกิจมีคนก็เลยมีคนสงสารและสนับสนุนเห็นไหม
อ่า
เพราะเห็นว่าแบบความซื่อ
ครับ
เป็นคนชอบไหว้พระทำทุกวันใจเย็นรักน้องรักครอบครัวไม่มีลูก
ครับ
เห็นไหมบุญเห็นไหม
ครับ
ตามมาช่วยเลย
ครับ
น้องชายของลูก ปัจจุบันอายุ44ปีมีบุตร2คน ชายหนึ่งและหญิงหนึ่งมีปัญหาเรื่องโรค ตา
ครับ
ปัจจุบันมองเห็นได้เลือนลางมาก แต่เดิมเขาเป็นคนเก่งเรียนจบปริญญา และก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากกว่าเพื่อนร่วมรุ่นมาก แต่ประมาณ7ปีที่แล้วมีอาการที่ตา ที่ดวงตา
ครับ
พอไปตรวจหมอให้ผ่าทันที
โอ้
หลังจากนั้นก็มีอาการเลือนลางจนปัจจุบันนี้ก็ยังรักษาอยู่ แต่ก็ยังมีเพื่อนชวนมาทำงาน แต่ภรรยาต้องคอยขับรถรับส่งเพราะตามองไม่เห็น
ครับ
ขับรถเองไม่ได้ รายได้ก็ไม่มากนัก
โอ้
คุณพ่อมีบุพกรรมอะไรทรัพย์ที่ควรจะได้จากลูกหนี้ของปู่จึงไม่ได้ ได้ช่วยเหลือคนก็มากแต่เหมือนทำคุณคนไม่ขึ้น ทำไมคุณพ่อป่วยเป็นโรคมะเร็งแต่มาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจวาย
ครับ
และจากโลกแล้วไปอยู่ที่ไหนได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ ทำไมพี่ชายตายตั้งแต่อายุยังน้อยไม่ชอบเรียนแต่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจได้ดี ละโลกแล้วไปอยู่ที่ไหนได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ พวกเราจะต้องทำบุญอะไรเพิ่มที่จะส่งให้ท่านทั้งสองอยู่ในภพภูมิที่ดีกว่าเดิม บุญอะไรจ๊ะ
คาที
กฐิน กรรมอะไรมาตัดรอนน้องชายให้มีปัญหาเรื่องตา ในขณะที่กำลังเจริญก้าวหน้าในการงาน ทำอย่างไรจึงจะพ้นกรรมนี้ได้เจ้าคะ และคนในครอบครัวก็มีปัญหาเกี่ยวกับประสาทตาด้วยกันเช่น ย่าทวด
ครับ
ตาบอดสองข้าง
โอ้
แม่ตาเสียหนึ่งข้าง
โอ้
พี่สาวคนโต หนึ่งข้าง
ครับ
น้องสาวประสาทตามีโอกาสบอดเหมือนน้องชาย
โอ้
คนอื่นๆก็มีสายตาสั้นมาก
โอ้
เกี่ยวกับ ลูกในตาทั้งสิ้นเลย
โอ้
นี่ฝันในฝันแล้วนะ
ครับ
หลับแล้วฝันไปเป็นตุเป็นตะ
ครับ
คุณพ่อ ที่ป่วยเป็นมะเร็งที่ตับ และตายด้วยหัวใจวายเพราะ กรรมในอดีต ได้เป็นเศรษฐี และมักจะมีคนมากู้ยืมเงินเสมอ
อ๋อ
คือ ปล่อยเงินกู้
ครับ
แต่มีนิสัยอย่างหนึ่ง ถ้าใครพูดดี
อ๋อ
ก็จะยกหนี้ให้
อ๋อ
แต่ถ้าใครพูดผิดหู ก็จะโมโหง่ายเพราะเป็นคนใจร้อน
ครับ
ต่อมามีลูกหนี้คนหนึ่ง กู้หนี้เงินไปเยอะ
ครับ
พ่อก็ชาตินั้นก็ใช้คนไปทวงหนี้ แต่ลูกหนี้พูดจาไม่ดีก็เลยโกรธ
ครับ
จึงวางแผนกับลูกน้อง ที่จะเก็บลูกหนี้คนนั้น
โอ้
ลูกน้องก็เลยไปดักฆ่า
ครับ
โดยใช้ดาบแทงที่แถบชายโครงจนเสียชีวิต
โอ้
พอภรรยาของลูกหนี้รู้ก็เสียใจเป็นอย่างมาก
ครับ
อยู่มาไม่นานก็เลยตรอมใจตายตาม
โอ้
ตรอมใจ
ครับ
เนี่ยเป็นทั้งมะเร็งที่ตับ
ครับ
ไอ้ตรอมทำให้เขาตรอมใจตายก็เลยเป็นหัวใจวายตาย
ครับ
ฆ่าเขา แทงตรงชายโครง
ครับ
เลยทำให้เป็นมะเร็งที่ตับ
ครับ
ที่ทำคุณคนไม่ขึ้น และ ไม่ได้เงินลูกหนี้จากปู่ก็เพราะ กรรมในชาตินั้นนั่นเองที่เกิดเป็นเศรษฐีนะ
ครับ
ที่พอตนเองทราบว่า ภรรยาของลูกหนี้ตรอมใจตาย ก็เลยสลดใจ
ครับ
ในเรื่องต่อมาเลยนะ
ครับ
จึงตั้งใจจะไม่ให้ใครกู้หนี้ต่อไป หรือไม่ปล่อยเงินกู้ให้ใครอีก
ครับ
โดยตนเองเห็นโทษของการปล่อยเงินกู้
โอ้
ที่ทำให้เดือดร้อนทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้
ครับ
จึงอธิษฐานใจว่า ขอจะได้เงินที่ได้มาจากการปล่อยเงินกู้ในภพชาติต่อไปเลย
โอ้
บอกว่าเงินที่ได้มาจาก อย่างนี้ไม่เอาละ
โอ้
คือท่านเป็นคนดีอัธยาศัยดี
โอ้
จิตใจงามแต่ใครอย่าพูดผิดหูเลย
ครับ
ในชาติเดียวกันก่อนที่ตนจะมารวยเนี่ย ก็มีคนช่วยเหลือให้ ตั้งตัวได้
ครับ
เมื่อตัวตั้งตัวได้แล้วก็ลืมคนที่ช่วย
โอ้
กรรมนั้นจึงบันดาลให้เหตุการณ์ซ้ำรอยเดิมที่ตนทำเอาไว้
ครับ
มาเกิดในชาตินี้
โอ้
คือตัวก็เห็นใครแล้วก็สงสารก็ไปช่วยเขา
ครับ
พอเขาได้ดีเขาก็ลืมตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นให้นึกว่าเอาบุญกันแล้วกันใจจะได้สบาย ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นภูมิเทวา อยู่ในหมู่บ้านของภูมิเทวาแห่งหนึ่ง
ครับ
ได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้ จึงไปเกิดเป็นอากาศเทวาในตอนนี้ มีวิมานเป็นทองจ้า
โอ้ ครับสาธุ
พี่ชายตายตอนอายุน้อยเพราะเคยฆ่าภรรยาเก่า
โอ้
ในอดีตชาติ เรื่องมีอยู่ว่า พี่ชายน่ะเป็นหนุ่มใจร้อน
ครับ
ภรรยาสาวก็เป็นคนจู้จี้จุกจิก
โอ้
ต่อมาก็พูดจาผิดหู
ครับ
ไม่ยอมกันก็ทะเลาะกัน เถียงกันอย่างรุนแรงทั้งคู่ ทำให้พี่ชายในชาตินั้นเกิดบันดาลโทสะ
ครับ
ผลักภรรยาล้มลงไป
ครับ
บังเอิญหัวเธอไปฟาดอย่างแรงกับขอบเตียง
โอ้โห
แล้วก็ล้มฟาดไปกับพื้นอีก
ครับ
เลยเสียชีวิต
โอ้โห
กรรมนี้ก็เลยมาทำให้ พี่ชาย ตายตอนที่อายุยังน้อยเนี่ย
ครับ
ที่พี่ชายไม่ยอมเรียนหนังสือ แต่ประสบผลสำเร็จทางโลกก็เพราะ ในอดีตชอบช่วยเหลือคนมีความโอบอ้อมอารี และก็ปัจจุบันก็กลัวจะเสียเวลารวย
ครับ
เลยเลิกเรียนแล้วก็มารีบรวย
ครับ
แล้วก็บุญที่ได้ช่วยเหลือคนมีความโอบอ้อมอารีก็เลยทำให้ ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ว่าอายุสั้นเพราะฆ่าภรรยา
ครับ
ตายแล้วก็วนเวียนเป็นสัมภเวสีอยู่ระยะหนึ่ง สัมภเวสีจำได้ใช่ไหมจ๊ะ
จำได้
ตายตอนไหนก็หน้าตาอย่างนั้นแหละ
ครับ
ไม่เหมือนภูมิเทวานะจะไม่มีที่อยู่
ครับ
จะไปแสวงหาที่เกิด ก็วนเวียนเป็นสัมภเวสีอยู่ระยะหนึ่งเพราะห่วงน้องๆและครอบครัว แต่ตอนนี้ไปเกิดใหม่แล้ว เป็นมนุษย์ เป็นเด็กผู้ชายอายุ10 ขวบเศษ
โอ้
ในครอบครัวฐานะปานกลาง
ครับ
ไม่ลำบากอะไร
ครับ
ก่อนหน้านี้ได้รับบุญ จึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์แต่พอเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยรับบุญไม่ได้
ครับ
แต่สิ่งอย่างไรก็ควรจะทำบุญให้ต่อไป ก็จะมีจังหวะที่ บุญส่งผล
ครับ
เหมือนอย่างเคสเมื่อวานนี้จำกันได้ไหมจ๊ะ
จำได้
น้องชายมีปัญหาเรื่องตาเนี่ย ที่มาตัดรอนทำให้ กำลังเจริญก้าวหน้าในการงาน ต้องมามีปัญหา เพราะกรรมในอดีต เคยเกิดเป็นขุนนางของพระราชาองค์หนึ่ง
ครับ
พระราชาองค์นั้นมีสนมเอกที่สวยงามมาก ต่อมามีนายทหารคนหนึ่งมาแอบดู สนมเอกนั้นด้วยความหลงรัก
อ๋อ
ภายหลังตัวเองก็เลยจับได้
ครับ
จึงไปทูลพระราชา พระราชาก็เลยกลิ้ว เพราะหวงสนมเอกคนนี้มาก
ครับ
เลยสั่งให้ตนเองไปจับนายทหารคนนั้นมา
โอ้
ลงโทษให้ได้
ครับ
ก็เลยพาลูกน้องไปจับมา และพระราชาก็สั่งให้หยอดยาพิษใส่ลูกในตาในทหารคนนั้น
โอ้
ตัวก็เลย
ครับ
หยอดยาพิษใส่ลูกในตาทหารคนนั้น จนตาบอด
โอ้
กรรมนี้ก็เลยมาทำให้ มีปัญหาเรื่องตา
ครับ
ที่ผ่านมาตาบอด
ครับ
ชาตินี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญก็ต้องทำไปเรื่อยๆตอนนี้มองไม่ค่อยจะเห็น
ครับ ครับ
ส่วนในครอบครัวที่มีปัญหาเกี่ยวกับประสาทตาก็เป็นวิบากกรรมติดตัวมา แต่ละคนก็แตกต่างกันไป บางคนก็เป็นวจีกรรม
ครับ
โดยไปล้อเลียนเรื่องใส่แว่นเรื่องคนนั้นสายตาเสียมั่ง
โอ้ย ฮะ
บางคนก็ไปทำร้ายทำให้ตาของเขาเสียบ้างเป็นต้น
โอ้
ถามว่าครูไม่ใหญ่ทำไมต้องใส่แว่นนี่
ครับ
คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ครับไม่ครับ
เพราะครูไม่ใหญ่ไม่ได้เอาเรื่องนี่
ครับสาธุ
คือไม่จองเวร ไม่จองเวร
ครับ
แต่กรรมเนี่ยเขาจะยอมบอกก็ไม่รู้
ครับ ครับ
จะมีใครถามอีกไหมน้านี่
ครับ
โถครูไม่ใหญ่เนี่ยอยากจะถอดแว่นตั้งแต่ใส่วันแรกเลย
ครับ
อยากเป็นเหมือนมนุษย์ปกติแค่นี้ แต่มันถอดแล้วมันสู้แสงไม่ไหว
ครับ
สายตาก็ไม่ค่อยจะดี เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาครูไม่ใหญ่มองไม่เห็นใครก็อย่าถือสากันแล้วกัน
ครับ
ไม่ใช่แม้เนี่ยทำประธานรองตั้งหลายครั้งมองไม่เห็น ปะโถก็ <laughs> มันเห็นแต่ว่าเป็นคนน่ะ
ครับ
แต่ว่าเป็นใครนะไม่รู้
ครับ
มันก็ต้องเข้ามาใกล้ๆ
ครับ
อยากใกล้เนี่ยง่าย
ครับ
ฟังธรรมอยู่ไกล ถวายปัจจัยอยู่ใกล้
เน่
เพราะต้องเอาผ้ารับประเคนนะไม่ใช่อะไรหรอก
ครับ ใช่ครับ
เอาอยู่ไกลรับได้ไงเรา
ครับ
ก็ต้องเข้ามาใกล้ๆเพราะต้องเอาผ้ารับประเคน แต่ฟังธรรมนี่เรานั่งกระจายกระจายอย่างนี้ได้
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อยากอยู่ใกล้ๆมาใกล้ๆก็ ถวายปัจจัยสิ
ครับ
กฐินนี้ไง
ครับ
จะถือสาครูไม่ใหญ่นะก็เฉเบอเฉเบออย่างนี้แหละ
ครับ
เป็นครูบ้านนอก ไม่ค่อยจะมีความรู้อะไร เป็นได้แต่ครูนักเรียนโรงเรียนอนุบาลฝันในฝัน ก็คุยกันเบิดเบิดกันไปอย่างนั้นเพื่อใจจะได้สบายๆและเราจะได้นั่งธรรมะดีๆกันไงล่ะจ๊ะ
ครับ
ให้ทำบุญทุกบุญนะลูกนะโดยเฉพาะบุญพิเศษคือ ดวงประทีป
ดวงพุทธิ
ชวานบุญ
ครับ
แล้วก็ถวายแว่นตาพระอย่างเงี้ย
อ๋อ
ภิกษุอาพาธ
ครับ
หรือใครที่สายตาไม่ดีอะไรเนี่ย ครูไม่อยากก็ทำอยู่เรื่อยๆ
ครับ
เพราะไม่อยากจะใส่แว่นในชาติต่อไปแล้วล่ะ
ครับ
มันถึงจุดอิ่มตัวในการใส่แว่นแล้ว ไม่ต้องใส่แว่นดีกว่า และบุญที่สำคัญก็คือกฐินจ้า
สาธุ
ทำไปทุกบุญนะลูกนะหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายตายก็ไปดี